โอ้กินข้าวอิ่มแล้วสิได้เฮ็ดงานจักหน่อยก่อนพี่น้องบัดนี้ สิเฮ็ดงานก่อนบัดนี้ งานมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับก็สิเอา ดินมาใส่ เปลี่ยน ง่ายต้นไม้ลงใส่ดินซื่อๆง่ายต้นไม้มาใส่ดิน สิ นี่ก็เตรียมไว้แล้ว ต้นไม้ก็เตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้แล้วละ รอ อันนี้ก็สิ ตัดเลย ตัดก็สิทาปูนแดงไว้ ทิมพิมพ์ปูนแดงไว้ให้ปูนแดงกำกามจังหน่อย เพราะที่แช่ไว้แต่คือน้ำยา น้ำยาเร่งรากน้ำยาเร่งราก เอาไว้ บ่ได้ตัด ออกหลายแล้วครับเพราะว่า เอาแค่ เป็นเกิดใหม่ก็พอ บ่บ่ต้องการต้นไม้ปานใด แต่บ่ต้องการต้นไม้ปานใดอันนี้ก็จะเป็นต้นน้อย เป็นต้นน้อย เดี๋ยวก็จะมา เตรียมดินครับเตรียมดิน เตรียมดินก็บ่มีหยังหลายครับ เตรียมดินก็บ่มีหยังหลาย เตรียมดินให้ก็เสียว ว่าบ่ได้ เอา กระถางหยังลงหลายลงแค่สามกระถางพอบ่ได้เทเบิดนะบ่ได้เทเบิด บ่ได้เทเบิด ก็เสียไว้พ่อ ผสมสูตรเก่าครับผสมสูตรเก่าผสม ดินใบก้ามปูนะครับดินใบก้ามปูนี่คือผสมแค่ เครื่องถุงพ่อ เครื่องถุงพ่อนะครับ ห้อย สีละลายช้าลงไป อันนี้ก็เหลือหน่อยก็ให้ไปเบิดเลยครับว่าไม่อย่าง ครับใส่ไปเบิดเลยไม่อย่างครับว่าไม่อย่าง ใส่เข้าไปนะครับ คน เอาง่ายๆครับว่าได้เห็นยากเพราะว่าดินสำเร็จอยู่แล้ว ดินสำเร็จอยู่แล้ว ดินสำเร็จอยู่แล้วนะครับ เข้ากันพอบ่ได้ผสมอย่างหลายครับบ่ได้ผสมอย่างมากมายเลย เลือกเบิ้งกระถางกับต้นไม้ให้มัน เนี่ยมันพอดีกันพอดีพอดีกัน balance balance กัน ไอ้ ต้นน้อยอันนี้ใส่แค่ ใส่แค่ไอ้กระถางน้อยพอนะครับกระถางน้อยพอ ก็มาวัดเบิ่งว่าอันนี้ก็เด็ดถิ่มไปเลยครับ เด็ดถิ่มไปเลย มันก็ใส่ไว้ ใส่ไว้ ใส่ไว้แค่นี้ก็พอนะครับพอ อันนี้ใส่ใบ ก้ามปูล้วนนะครับใบก้ามปูล้วน นะครับ ส่วนตัวนี้ก็สิ อ่าวัดเบิ้งกระถางก่อนนะครับเบิ้งกระถางก่อน อยู่ประมาณใดนะครับอยู่ประมาณใด อาจจะต้องใส่กระถางใหญ่นะครับกระถางใหญ่ เจ็ดสิบนิ้วไปเลยนะครับ นะครับใส่ไปเลย ตั้งให้ตรงนะครับตั้งต้นตั้งต้นให้ตรงจัด หากจัดนั่นดีๆใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย ถ้าต้นมันอ่อนเกินไปอาจจะต้อง ใส่ไม้ค้ำนะครับใส่ไม้ค้ำ รอเบิ้งก่อนนะครับ มันนี้มีแค่สามต้นครับสามต้นง่ายๆนะครับ ใส่วางก่อนนะครับใส่วางก่อน ใส่ไปเลยใส่ไป ดินยังไม่เหลือนะครับดินยังไม่เหลือ มาใส่ได้ที่กัน นี่ครับ จัดรากดีๆครับจัดรากจัดอะไรดีๆจัดรากจัดลำต้นให้ตรงนะครับ ใส่เข้าไป เข้าไป ไม่ยากครับไม่ยากไม่ยากเลย ใส่เข้าไปครับ เข้าไปให้พอ ใส่เข้าไปเลย แค่นี้ก็พอนะครับแค่นี้ก็พอ ครับแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ รดน้ำให้มันชุ่มนะครับรดน้ำให้ชุ่ม ใส่ลงไปเลย ใส่เข้าไปอีก ดินก็สร้างมานะครับสร้างมาบ่ได้มักเอง ว่าเจ้านี่ไว้ใจได้นะครับไว้ใจได้ อันนี้เป็นรัตนสินนะครับรัตนสิน อืมนี่ใส่ไปเลย โอเค แค่นี้แหละครับบ่ได้แอบอย่างมากมากเลยที่เหลือเขาก็มัดฝากถุงไว้ดีๆนะครับ ถุงไว้ดีๆ เสร็จแล้วเขาก็ไป เติมน้ำให้ ชุ่มเลยนะครับเติมน้ำให้ชุ่มไปเลยครับ